แต่คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยจะชอบบรรยากาศอีกแบบหนึ่งของประจวบเรียกว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยครับ
อืมเฮียครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้งนวัตกรรมของ rare item ระดับโลก เพราะเราอยากให้คุณเป็น camper มืออาชีพเหมือนกับเราครับ
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ พี เอส Camp Safari ในรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์นะครับ วันนี้เพชรจะอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอเมือง แต่อำเภอเมืองถ้าเราคิดอาจจะเป็นเมืองจริงๆไม่ใช่ เราจะมาค้นหาวิถีชุมชนกิ่งตำบลนั้นๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในนี้ว่ามีอะไรบ้าง ผมเชื่อนะครับว่าในอำเภอเมืองนี้ยังมีเสน่ห์อะไรที่หลบซ่อนอยู่ ลุง
อ้าวว่า
อย่างนี้กิโลเท่าไหร่ครับคุณลุง
รวมพนันยี่สิบ
โลยี่สิบบาทเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย
ครับ ปลาหมอเทศครับ
ปลาอุ้ยหมอเทศผมนึกว่าปลานิลคุณลุงทำไมเหมือนปลานิลนะ
ปลาใช่ใช่มันตระกูลคล้ายๆกันนะแต่ว่าปลานิลมันจะด่าง
เหรออันนี้ปลาน้ำเค็ม
มันก็อยู่น้ำจืดได้หมด อ่า
สองน้ำเลยเรียกปลาสองน้ำ
ใช่ น้ำจืดน้ำก้อยสามน้ำก็ว่าได้ได้หมดแหละ
นี่คุณลุงเป็นคนประจวบเลยป่ะ หรือคนกุยบุรี
ก็ประจวบนี่แหละอยู่อำเภอเมืองนี่แหละแต่ว่าอยู่ตำบลของหวาน
อ๋อ เอาทำเมนูอะไรคุณลุง
ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ
ครับ
อ๋อโอเค อ่านี่คือวิถีของชุมชนชาวประมงแถวนี้นะครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับก็ง่ายๆแต่ว่า เขาจะได้อะไรกลับไป ให้ที่บ้านทานหรือเอาไปขายเพื่อดำรงชีพต่อไปนะครับคุณลุงอันนี้เรียกว่าสะพานอะไรครับ
บางนางลม
อ๋อบางนางลม
ครับ
บางนางลมนะครับ
ครับ
เป็นจุดชมวิวเนาะเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วพระอาทิตย์หายไปไหนเนี่ย
ก็เนี่ยวันนี้อากาศมันครึ้มมาเนี่ยยังไม่ขึ้น
อ๋อยังไม่ขึ้น
อ่า
ปกติขึ้นกี่โมงคุณลุง
ปก ปกติมันขึ้นแล้วนั่นที่จริงอะวันนี้อากาศไม่ดีเลยเนี่ย
อืม
ฝนมันจะตก
เหรอ เนี่ยผมกำลังจะไปกางเต็นท์ต้องดูดินฟ้าอากาศหน่อย
<laughs> อ่า ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับของสะพานบางนางลมวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นบรรยากาศที่สวยงามสำหรับหน้าฝน เราก็เห็นชาวประมงนะฮะเรือเล็กที่ออกหาปลา เรามาถึงแล้วนะครับ โรงแรมประจวบแกน เดี๋ยวเราจะไปพบพี่ชายคนหนึ่งนะครับไป โอ้ยเฮียสวัสดีครับเฮียเงียบไม่เจอกันนานคิดถึง
สวัสดีครับ น้องเอสเป็นไงบ้างสบายดีครับ
คิดถึงพี่ชายจริงเลย เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์เฮียนะ ให้สัมภาษณ์ไหม
ก็น้องมาทั้งทีจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็ยังไรอยู่อะครับ
โอ้โหมันปะเมื่อยไป สัมภาษณ์หน่อยคิดถึงเฮีย ครับผมขออนุญาตให้พี่ชายผมแนะนำตัวอีกครั้งแบ่งเป็นทางการนะครับ
ครับผมชาญวิทย์อุณหสุทธิยานนท์ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเรียกผมว่าเฮียเงียบครับ
แม้นผมน้องเอสนะครับผมก็เรียกว่าเฮียเงียบ นะครับวันนี้ในฐานะนะครับผมเป็นน้องชายอีกคนหนึ่งของเฮียผมอยากรู้ในประวัติว่าเฮียอยากทำโรงแรมเนี่ยเพราะอะไรครับ
ผมเนี่ยเป็นคนเกิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โตที่ประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เล็กเลยจนสุดท้ายเนี่ย เราก็มาเห็นพัฒนาการของเมืองว่าเมืองเราเนี่ยมันยังขาดในหลายๆสิ่ง ที่ผมทำโรงแรมเพราะว่า โรงแรมประจวบณเวลาตอนที่ผมทำนั้นนะมันไม่มีโรงแรมไหนที่จะตอบโจทย์เรื่องของการจัดประชุมสัมมนาหรือจัดเลี้ยงที่ใหญ่ๆได้เลย จำนวนคนที่มาเกินกว่าสามร้อยก็รับไม่ได้แล้วซึ่งเป็นการเสียโอกาสของจังหวัดเพราะว่า ถ้าเรามีสถานที่ที่รองรับได้เนี่ยคนที่อื่นจะเข้ามา ประชุมสัมมนามาพักในตัวจังหวัดก็จะทำให้เศรษฐกิจใน ในเมืองในจังหวัดเราดีขึ้นเพราะว่ามันจะตอบโจทย์ลงไปถึงในชั้นรากหญ้าเลย
อืมแสดงว่าเมืองเนี่ยเวลาผมไปเที่ยวในตัวเมืองเนี่ย เมืองเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นเมืองที่เงียบสงบน่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองของข้าราชการเยอะจริงไหมเฮีย
ใช่ครับเมืองนี้เป็นเมืองข้าราชการเลยถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถนนนี่แทบจะ ล้างเลยครับถ้าไปเทียบกับหัวหินแล้วเนี่ยหัวหินจะพลุกพล่านมากรถติดแต่คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยจะชอบบรรยากาศอีกแบบหนึ่งของประจวบเรียกว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยครับ
อืมเฮียครับผมอยากรู้จริงๆเนี่ยที่โรงแรมเนี่ยมีประมาณกี่ห้องครับ
โรงแรมผมตอนนี้ต้องการันตีเลยว่าถ้าในเขตอำเภอเมืองเนี่ยโรงแรมผมเนี่ยเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีห้องจัดประชุมสัมมนาได้มากที่สุดมีห้องพักอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดห้องแล้วก็มีห้องพักอยู่สามแบบครับ
อ่ะห้องสามแบบนี่มีไซส์อะไรบ้างครับ
มี standard นะครับ
ครับ standard
แล้วก็ junior suite แล้วก็ Sea Sky ครับ
ครับ อ๋อ Sea Sky คือเห็นวิว
ก็ Sea Sky นี่จะอยู่บนชั้นสูงสุดของโรงแรมเห็นวิวทั้งทะเลทั้งภูเขาแล้วก็ในห้องพักก็จะมีอ่างจากุชชี่สามารถนอนดูดาวได้เลยครับเวลาอาบน้ำ
ฮะ จริงเหรอเฮียเฮียครับเมื่อกี้ ผมเดินขึ้นมาใช่ไหมผมเห็นป้าย มีภาษาถ้าจำไม่ผิดเป็นภาษาจีน ภาษาพม่าเฮียเป็นลูกครึ่งมาเนี่ยทำไมเฮียได้หลายภาษาจังเลย
คืออย่างนี้ครับผมไม่ใช่ลูกครึ่งครับผมไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่นำเรียนว่าที่มีหลายภาษาเพราะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราเนี่ยนอกจากนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งแล้วเราเนี่ยเรายัง
อ๋อ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เป็นเซ็นสัญญาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมืองมะริดของพม่า
มาลิด
ใช่ครับแล้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอเมืองเนี่ยเราจะมีจุดผ่านแดนระหว่างประจวบกับมะริด ซึ่งสามารถเดินทางไปมากันได้สะดวก
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ้านเมืองของพม่าเขาไม่ได้มีปัญหาเหมือนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวพม่าเดินทางมาเที่ยวเยอะครับ
อืม
แล้วส่วนภาษาจีนเนี่ย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เราเนี่ยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมืองเล่อซานของจีนครับเรามีการแลกเปลี่ยนกันครับ
โอ้โหจริงเหรอฮะนี่ไม่มีความรู้นะฮะว่าเมืองเลอซาน
ครับ
แล้วเขามาท่องเที่ยวหรือเขามาทำอะไรครับ
เมืองเมืองเล่อซาน ของจีนเนี่ยจะอยู่ในมณฑลเสฉวนซึ่งเมืองเขาเมืองเดียวเนี่ยมีประชากรถึงแปดสิบล้านคนแต่ว่าไม่ติดทะเล
โอ้โห
ของเราจังหวัดเราอำเภอเราทุกจังหวัดประจวบทุกอำเภอติดทะเลแล้วอำเภอเมืองเราเนี่ยก็เป็นศูนย์ราชการของจังหวัด เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดประจวบ
อืม นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันของเฮียเงียบ ซึ่งเฮียเงียบเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้เงินจากมูลค่าของการสร้างโรงแรม แต่เฮียเงียบคิดว่า เมล็ดเงินเนี่ยจากต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยมาใช้จ่ายในบ้านเราทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะในอำเภอเมืองเนี่ยเติบโตและขยายฐานเศรษฐกิจได้ไวนะครับ นี่แสดงว่าเฮียเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับเฮียครับ วันนี้ผมอยากให้เฮียเป็นเกส วี ไอ พี ผมเฮียจะพาผมไปเที่ยวไหน
ก็เดี๋ยวออกจากโรงแรมผมก็จะพาทีมงานของเราไปเที่ยวไร่เกษตรสุขซึ่งจะปลูกพืชอินทรีย์ครับทำเกษตรอินทรีย์มีผักมีอาหารคลีน
อืมซึ่งเป็นอาหารที่ปลอดสารว่ากันง่ายๆเฮียครับหัวใจหลักของผมเนี่ย
ปลอดสารครับ
คือเป็นรายการเกี่ยวแคมปิ้งวิถีคนแคมป์อย่างผมเนี่ยเฮีย ให้ผมนอนห้องสูทเนี่ยผมก็ไม่อยากนอนแต่ถ้าเฮียจะเอาใจผมนะเฮียต้องพาผมไปกางเต็นท์ลานไหนก็ได้ผมอยากนอนเต็นท์ มีไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเลยครับที่ผมจะพาพี่เอสไปกางเต็นท์เนี่ยผมว่าเป็นจุดที่ พี่เอสเห็นแล้วต้องว้าว
เนี่ยผมไม่ค่อยอยากเชื่อเลยว้าวเนี่ยว้าวนี่คือไงฮะไม่เอาป่าช้านะไม่ว้าวเลยนะไม่เอานะ
ไม่รับรองเลยว่าไม่ไม่พาไปนอนป่าช้าแน่นอนครับ <laughs> ขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอก
โอ้โหไม่บอกอีก
ตอนต่อไปครับ
เฮียเงียบมีเซอร์ไพรส์ผมตลอดเวลานะครับมันเฮียปะผมอยากไปแล้ว ไหนพี่พูดมาเลยว่า signature พี่ที่คนสั่งเยอะที่สุด
เบอร์หนึ่งเลยนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะตำคีรีขันธ์
ของแท้
ของแท้
สกายวอล์กนี้ต้องบอกว่าเล็กแต่เสียวครับแต่แข็งแรงนะครับผมจะกระโดดให้ดูนะครับ
เฮีย อยู่เฉยๆก่อน
สนับสนุนโดย Best Way Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ Camp Art ศิลปะแห่งการแคมปิ้ง